สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบแปด ตุลาคมก่อนอื่นนั้นครับผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบแปด ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกหนึ่ง สอง แปด ห้า ห้า หนึ่ง สอง แปด ห้า ห้าเลขสามตัวบนออกแปด ห้า ห้า แปด ห้า ห้าเลขสองตัวบนออกห้า ห้า ห้า ห้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ฟังอีกครั้งนะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สิบแปดตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกหก สาม เก้าเลขสองตัวล่างออกสอง แปดหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสาม หก สามเลขสองตัวล่างออกสอง หกหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกหก ศูนย์ ศูนย์เลขสองตัวล่างออกสอง เจ็ด สอง เจ็ดครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกระทุนหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ